สวัสดีครับ ครับผมไหม
เอ้า เจแปนขึ้นมาอยู่นี่บาทนี่
ครับผมไหม ครับผมก่อน ครับผมก่อนอ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สบายดี ตอนนี้เราอยู่ที่บึงกาฬพอดีน้องปิ่นมาเฮ็ดธุระสิข้ามไปปักซันเฮ็ดธุระจักหน่อยแล้วก็ กลับมาหาขาใหญ่รถนะลูกรถรถมามามามันนัดเจอกันกับเจแปนอยู่บึงกาฬ
พี่ด้วย
เอ้า
สวัสดีครับ
พี่
เอ้า
ผมเนี่ย
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
พี่
มาเมืองมาเมืองเสาหยัง
พี่เอาสิ
โอ้เพิ่นเห็นตำรวจสิไปเอาแนวเป้าลูกปิดเพิ่นสงสัยนะ
นะ
นัดเจอกันอยู่บึงกาฬกับเจแปนน้อยเจแปนน้อย เห็นบ่เห็นบ่หาเบิ่งดีๆเด้อเห็นบ่
มาเมืองพ่อให้พ่อให้พ่อให้เป่าเป่า
พอดีน้องบินมาเฮ็ดธุระอยู่อั่น <laughs> ว่าซั่นหลานก็ได้ มาเฮ็ดธุระอยู่บึงกาฬสิข้ามไปปักซันไปเฮ็ดธุระจักหน่อยแล้วก็
ขอความเคารพพ่อแม่ ขอความเคารพ
จั่งข้ามมาก็เลยนัดเจอกันกับเจแปนอยู่บึงกาฬแม่นบ่อันนี้เช็ดน้ำลายให้เด้
เป่าทั้งยิ่ง
เฮ้สวัสดีครับว่ากำลังมาถ่ายเจแปนน้อยให้เบิ่งแหน่ว่าซั่นอยากเห็นพัฒนาการเจแปนน้อย
จะแบนมากเลยนี่เราต้องประเทศเล่าวอ่ะนี่
เดี๋ยวบอกให้ป้าเปิ้ลเปิดซองอยู่
ฮะ
เอฟ ซี ว่าเปิดซองให้ป้าเปิ้ลแน่ว่าซั่น
ไปประเทศเล่าวอ่ะนี่
สิได้ติดตามเจแป
ฮะ
น
จะแบนไปประเทศเล่าวอ่ะ
ไปบ่ประเทศลาวหาเทาบ่หาเทาบ่อุ้ยเจแปนใหญ่บ่นี่น่ะหือเจแปนใหญ่บ่โอ้เป่าเอาแนวให้น้องเป่า
ทำเอลชี No.
โอ้ให้น้องเล่นน้ำนี่สบายดีป้าเปิ้ล
สบายดีสบายดีสวัสดีครับก่อน
พี่น้องมาให้ป้าเปิ้ลเปิดช่องแน่ว่าฉันอยากเห็นพัฒนาการเจแปนเดี๋ยวให้ป้าเปิ้ลเปิดช่อง YouTube
ฮ้อนว่า
เห็นเจ้าของในกล้องเฮ้
มากเอ้ยจีอันหาได้ฮุบสละจุ่มตัว
เฮ้
วัน
เฮ้
แก้วล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปทุบรถทุบแจ้งอีกนะ
เฮ้ เฮ้
สวัสดีครับ
สบายดีสบายดี
เดี๋ยวเขาเนื้อเลย
สบายดีครับ สบายดีครับผมลูกครึ่งครับเฮ้เฮ้เอ้ยตาสั่งเลยเอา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 จับโทรศัพท์แล้วเอาเอา
แปนมาเลยจะแปนฮะกินข้าวได้ป่ะเนี่ยคือเหี่ยวเลย
ใส่เสื้อปั่นว่ายามหนาวดิเด่น
ฮะ เสื้อยังเห็นเงาบ่ฮ้อนบ่
ใส่เสื้อปัญญำหนาวได้ได้เดี๋ยวนี้
มันจะแปดบ่ฮ้อนบ่
ฮ้อนปะ มามา อีหยัง อีหยังอีหยัง
ก็หาย
ใส่ เสื้อเกลียวแก้วพี่อะ ใส่อู้ตัวหอยบ่ เก็บไปต้มแม่
อ๋อ
พยาน
ยานเลย
เนื้อเนื้อ
ขี้ดื้อก็ได้ขี้ยาน
ไม่จม
เอออ๋อเอาไปต้มเด้อ ไปต้มให้พอนี้กินเด้อ
อ๋อ
อ๋อ
เด้เจ็ดแปดจังบ่อยากเจ็ดแปดจับได้
ไปยิบกินนะ
อ๋อ อ๋ออย่างเดียว อย่าได้รถได้รถได้
เด้ เด้เจ็ดแปดจังจับเด้
มาเด้อมาเด้อรถเด้อ
เมื่อเจ็ดแปดจับหอยนี่
เป็นเป็น อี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 นี่นี่นี่ อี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  อี บอกอีหยังจับอย่างเดียว มาเด้อรถเด้อมาเด้อ
หายังมาขัดตาเนอะ ตาเหลืองไหม
มาเด้อ เป็นเป็นใจ จิ๊ก
ว่า
จะเอ
ออกอยู่ว่า
จะเอโอ้
จอดตากแดดอะไร
อยู่ปะเปิ้ลเด้อขี้ดื้อเด้อไปอยู่กับปะเปิ้ลเด้อเป็นจะเอ
นี่อันนี้ก็
เป็นหนังเป็นนะโอ้นี่นะนี่นะแพ้น้องเบิ่งบ่ เป็นเป็นหรือนะ
เอวะเฮมุน
อ่ะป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 ะ ปะปะปะ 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 เออ
เดินทางถ้าใส่รถอยู่ก้นตออยู่หรอกเพราะว่า
เฮ้ย เอาทีท่าเมียเด้อ แม่ไปเฮ็ดธุระแป๊บนึงเด้อ
มันชนนะ
โอเคไหม ทำยังไงโอเคน่ะ มือทำยังไงโอเคน่ะ
ตามเขาแล้วเราไปเขากัน
ฮะ
โอเค
ไม่ใช่โอเคถูกต้อง บายบาย
บายบอกทีไหมมามามาเอิ้นทีไหม
บายบาย
เอิ้นทีไหม
นัดเจอกันสัปนี้ละเอา
มามามาเอิ้นทีไหม
วันศุกร์เสาร์อาทิตย์จึงเจอกันใหม่ บายบาย บายบายป้าป้าเบาไหม ป้าป้า บายบาย บาย บายเดี๋ยวน้องปิ้งก็สิไป เฮ็ดธุระต่อข้ามไปเฮ็ดธุระต่อ ขาใหญ่กระทะอยู่กับพออยู่รถค่ะ
ไปนะมา
บายบาย บายบาย จะเป็นน้อยนี่ละ บายบาย
ไปไปเลย
หาเด้อ เฮ็ดธุระกันเด้อ บาย ไปเดี๋ยวน้องปิ้นข้ามไปเฮ็ดธุระ อยู่ฝั่งพูนก่อน พอใหญ่กระทาอยู่น้ำพอนี้ เจแปนเมื่อแล้ว เดี๋ยวพาเบิ่งน้ำของพี่น้องน้ำของตอนนี้บ่ฮู้ว่าสิ หลายส่ำใดแล้ว เดี๋ยวเราลงไปเบิ่งพร้อมกันตอนนี้เราจ่ายค่าเรือเรียบร้อยแล้วจ่ายค่าเรือแล้ว บ่ต้องย่างไกลเลยพี่น้องมารอบนี้ พู้นน่ะ คันใดบ่กี่คัน เราบ่ต้องย่างไกล มารอบนี้เพราะว่าน้ำมันขึ้นหลาย เต็มฝั่งโขงเลยพู้นน่ะ น้ำเต็มฝั่ง บ่ต้องย่างไกล ไปเดี๋ยวน้องปิ้นสิข้ามไปเฮ็ดธุระอยู่ ปักซัน ข้ามไปเฮ็ดธุระอยู่ปักซันแล้วก็กลับมาหาขาใหญ่สองพ่อลูกท่าอยู่รถ อืมโอ้ ไกลลูกหูลูกตาเลย น้ำโขงขึ้นหลายคักน้ำกระดิ่งก็ ขึ้นหลายเห็นอ้ายว่าน้ำเต็มเลย <laughs> โอ้บรรยากาศงามขนาดเลยกลางน้ำโขง น้ำเต็มฝั่ง ไปเนาะตอนนี้เอาทางเรือออก ทางเรือออกก่อน ขาใหญ่ให้มานำ <laughs> บ่ได้ให้ไปนำเพราะว่าน้องปิ้นข้ามไปเฮ็ดธุระแล้วก็กลับมา ให้ ท่าอยู่รถ ด่านพรมแดนบึงกาฬ ตอนนี้เรานั่งท่าเรือออกเรือออกไปรอบนึงแล้วออกไปเมื่อกี้นี่แหละ พอดีมาบ่ทันเรือเรือออกซะก่อน เดี๋ยวเราท่าลำใหม่ กำลังสิออกจักหน่อยพุ่นละ น้ำเต็มฝั่งเลยพี่น้องเต็มฝั่งโขงเลย โอ้น้ำหลายขนาดเลยบ่ต้องย่างไกล น้ำมันขึ้นหลายย่างแป๊บเดียวแต่ก็ละย่างขึ้นนะจนว่าหอบ ย่างขึ้นฝั่ง ไปเดี๋ยวเราท่าเรือออกซะก่อนนั่งท่า น้ำเต็มเลยไหลแห้งขนาดเลยน้ำ เรือมาแต่ทางสปป.ลาวเรือทางไทยยังพันออกเรืออยู่ เรือมาแต่ลาวแล้ว ไปตอนนี้เฮือเขาออกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เฮือออกแล้วข้ามไปสปปลาว บรรยากาศน้ำโขงเต็มฝั่งเลย น้ำโขงเต็มฝั่งวันนี้เราอยู่กลางน้ำโขงเลยได้นี่พี่น้อง อยู่กลางน้ำโขงเลย ไปเดี๋ยวข้ามไปสปปลาวกับน้องปิ่น ไปผู้เดียว ข้ามไปผู้เดียวเพราะว่าสองพ่อลูกนั้นนอนท่าอยู่รถ เดี๋ยวน้องปิ่นกะซีได้ฟ้าวไปฟ้าวมา น้องเที่ยวกับไปโรงเรียนตอนนี้น้องปิ่นไป ธุระนิดหน่อยพี่น้องช้าเป็นธุระนิดหน่อย ก็ต้องฟ้าวไปฟ้าวมาเพราะว่าสองพ่อลูกนั้นท่าอยู่รถ ตอนนี้น้องปิ่นมาฮอด ฟังสปปลาวแล้วไปเดี๋ยวอย่างจะไปเฮ็ดเรื่อง เอกสารเข้าเมืองก่อน แล้วน้องปิ่นสิไปเฮ็ดธุระต่อแล้วก็ กลับมาหาขาใหญ่ เฮ็ดธุระธุรังให้เรียบร้อยก่อน โอ้ย แดดร้อนขนาดเลย ใครแต่บ่ได้ย่างไก่พี่น้องคันย่างไก่นี่ เหงื่อแตกเหงื่อแตนแดด <laughs> แดดก็แห้งๆพุ่นนะ ใครแต่น้ำของมันขึ้นหลาย เต็มฝั่งเลย เต็มฝั่งบัดนี้เราบ่ได้ย่างไก่บัดนี้ ไข่แน่จักหน่อย มาฮอด ปักซันแล้วก็ซ้ำฮอดบ้านเจ้าของ คืนฮอดบ้านได้บัดนี้พี่น้อง คืนฮอดบรรยากาศนอนนา บรรยากาศอยู่นาอยู่บ้าน ฝนตกจังสีน้ำกระดิ่งกับน้ำไหล งามเลยล่ะ เดี๋ยวน้องปิ้นเข้าไปเฮ็ดเรื่องก่อน เรื่อง พาสปอร์ตเอกสารเข้าเมือง ด่านปากชัน เดี๋ยวเรากรอกเอกสารเข้าเมืองก่อน มาฮอดปากซันบ่เมื่อฮอดบ้านกะ คิดฮอดบ้านหุ่มๆอยู่เด้เนาะพี่น้อง บ่ไกล เฮ็ดธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังท่าอยู่รถ น่าจะยังบ่หลับพู้นนะ ใครดื้อยกมือขึ้นโอ
อ่ะดูสภาพให้แม่ดูสภาพหน่อยดิ
้
ดูสภาพ
เบิ่งเนาะ
สภาพความดื้อหน่อย
หาตารางรถแล้วมือวานมือก้อนนี่พี่น้อง เบิ่งรถบัดนี้ ให้อยู่กับพอเป็นยังสีบ่ ฮะ
ไม่จอยเลย
ไปไปอยู่กับเจ้าซะดื้อไป
ดาว
อยู่กับเจ้าวะ
ดาว
เป็นยังสีบ่อยู่กับพอนะ
ไปอยู่กับตำรวจไป
คือโพสคือเรือแล้วนะ
ชาจอ
โอ้เอาแซ่บ่
โอ้มันหมาซะขยะ
ดาว
เอาแซ่บ่
ดาว
ฮะ ความดื้อความมึนนี่สุดยอดอยู่นี่
ดาว ดาว
มันรู้ว่าเป็นหมาซะขยะมั้งนี่
ดูนะ โอ้ยคือโพสคือเรือไทยโลกพูดรถน่ะ เบิ่งกับบ่ได้ป่ะนี่ ใครดื้อ ใครดื้อตีเปียไหม ฮะ
อีพ่อสิเป็นลม
ไปเฮ็ดธุระมาเรียบร้อยแล้วอยู่กับพอปานว่าแม่นั่นอยู่ทางขยะพี่น้อง <laughs> แม่นบ่ ฮะ
มัน
แม่นแม่ปิ้นข้ามไปเฮ็ดธุระปักชัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะข้ามไปทำธุระมาเลย
เดี๋ยวพอสิไปสปปลาวคือกันพวกนี้
พรุ่งนี้พ่อจะไป ขมวน
ทั้งวัน
ตอนทักไปหน้า
ทั้งผิดไปนะ
อืม
เพื่อนจะไป สิไปอัน
เมื่อความมึนพี่น้องโอ้ยเสียอะไรจังสินะ
เที่ยวกับผู้ให้ดับ
ฮะ มึงดูสำนีกับปิ่นมาเอา
อู้
ความดื้อความมึนสุดยอดอยู่นี่เอามาฝากช่องก่อนอย่าลืม
ยอด ชื่อยอด
สุดยอดโอเคอย่าลืม
อย่าลืม
สุดยอดแห่งความบึน
กดติดตาม
กดติดตาม
ช่องแม่ปิ่นน้องทีเอล
ฉัน น้องทีเอล
ด้วยนะครับ
เลยนะครับ
และช่องเคยเล่า
ฉันเชียร์
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
ผมขี้ดื้อครับ
ผมชื่อยูครับ
สุดยอดเลยครับ
จุดยอดไทยครับ
สุดยอดใน สองฝั่งไทยลาวเลยครับ
เออ
เอลทีนะเอลทีเป็นลุกยังเกาะ ฮะเอลทีเป็นยังเกาะซิงยังเกาะ
อยู่ ชิง
ซิงยัง
ชิงนะ
เอลทีนั่นเป็นยังเกาะซิงยังเกาะ
ชิงหลัง
สิ่งสองฟัง
ซิงสองฟัง
ชิงทองฟัง
นี่คือสิ่งสองฟังเด้
ไอ้ทองทองกัน
ว้าบ๊ายบายเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสบายด
แม่ แม่ แม่แม่
ี
แม่